เจาะลึกเศรษฐกิจค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันนงวดีถนิมมาและคุณธัญมัยอนันตกรณีวัฒน์ค่ะ
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังนะคะ และคุณนงวดีด้วยนะคะก็นานๆจะมาแวะเวียนมาเจอกันทีนะคะ
ค่ะ
วันนี้พี่พุทธพงศ์ไม่อยู่ก็เลยมาแทนหนึ่งวัน
อ่า
วันนี้ก็อยากจะให้เป็นวันที่หุ้นขึ้นละกันนะคะ
เป็นยังไงคะ เปิดมาเรียบร้อยแล้วนี่คะ
บวกมาเล็กน้อยนะคะ สามจุดห้า
ค่ะ
อ่า ประมาณ สามสิบ กว่าๆนะคะ ตอนนี้
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด อ๋อ บวกมา ห้า จุดแล้ว
โอ
โอเคนะคะ มูล้ ค่าการซื้อขายก็ยัง ห้าพัน กว่าล้านบาทค่ะ
ค่ะ
ก็เมื่อวานร่วงลงมาเนาะ
ก็ดู เมื่อวานลงมานิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
ปิดปรับลงไป
ร่วง ไม่ถึงหนึ่งจุด
ไม่ถึง ศูนย์จุดเก้าเก้า จุดนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดสามสอง จุด แต่ว่าเห็นเมื่อวานมีระหว่างวันลงไปทดสอบที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุด
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เมื่อวานถ้าดูมูลค่าการซื้อขายก็ต่างชาติขายไป สองพัน กว่าล้าน กองทุนขายไป เจ็ดร้อย กว่าล้าน มีโบรกเกอร์กับรายย่อยนี่ที่ซื้อนะคะ รายย่อยซื้อไป สองพันห้าร้อย กว่าล้าน
อืม ค่ะ
โบรกเกอร์ซื้อไปอีก สองร้อยเจ็ดสิบ กว่าล้านนะคะ
แต่ถ้านับหลายๆวันที่ผ่านมาก็ลงมาเยอะนะจาก หนึ่งพันหกร้อย ลงมา ยี่สิบ จุดแล้วนะคะ ก็เฝ้ามองแหงนหน้าขึ้นไปรอ หนึ่งพันหกร้อย อีกทีแหละ ว่าเมื่อไหร่จะไปทดสอบอีกรอบนะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้มาเช็คแนวโน้มการลงทุนกันเลยนะคะ วันนี้วิเคราะห์โดยคุณกฤษสุวรรณพิบูลค่ะ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ Asia Wealth จำกัดนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกฤษค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณนงวดีคุณธัญมัยครับ
ค่ะ แนวโน้มหุ้นไทยวันนี้จะเป็นยังไงคะ
ครับก็สำหรับภาพรวมตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็ยังคงมีความแข็งแกร่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ
อืมค่ะ
เซ็ต Index เนี่ยยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบที่เราบอกไว้
ค่ะ
ก็ ร่วมเดือนแล้วนะครับ ก็อยู่ในกรอบอยู่ในเฟสแรกนะครับของของกรอบการแกว่งตัวที่
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด จุด โดยในกรอบนั้นดังกล่าวนั้นเนี่ยมีแนวต้านแข็งแกร่งอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด จุด ซึ่งได้ไป test แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ผ่าน
ค่ะ
แล้วก็มีแนวรับแข็งแกร่งอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จุด
ค่ะ
ซึ่งก็ได้ลงไป test แล้วเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ก็ยังสามารถรักษาตัวไว้ในกรอบ การแกว่งตัวในกรอบตรงนี้ได้ เมื่อวานนี้การที่ปรับตัวลงมาของ เซ็ต Index เนี่ย เอ่อลงมา ที่บริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุดนั้นเนี่ย เหตุผลสำคัญก็เนื่องมาจากว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย เซ็ต Index นั้นมีการเปิด Rising Gap ในกรอบตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง จุดนะครับ เมื่อวานนี้
อืม
Rising Gap ที่เปิดไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง จุด ก็ได้รับการปิดไปตามความคาดหมาย
อืม
ปัจจุบันเนี่ย เซ็ต Index เนี่ยยังคงเหลือ Rising Gap สำคัญ
ค่ะ
อยู่ สอง จุดเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ก็คือที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสองจุดแปดเจ็ด จุด มีขนาดความกว้างของ gap ดังกล่าวอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหก จุด และที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสองจุดแปดสอง จุด มีขนาดความกว้างของ gap ดังกล่าวอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสามเจ็ด จุด
ค่ะ
ที่เราก็ยังคง เอ่อที่เราก็ยังคงคาดว่าจะได้รับการปิดตามมาในระยะต่อไปนะครับ
ค่ะ
การ rebound ของ เซ็ต Index ที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้า เซ็ต Index สามารถ rebound เข้าไปใกล้บริเวณแนวต้านแข็งแกร่งที่ หนึ่งพ พันห้าร้อยเก้าสิบแปด จุดนั้นเนี่ยแนะนำให้นักลงทุนเนี่ยควรหาจังหวะในการขายทำกำไรระยะสั้นออกไปก่อนนะครับ
อืมค่ะ
โดยคาดว่า price pattern ของ Set Index เนี่ยจะไม่สามารถเบรกด้วยการปิดตลาดเหนือแนวต้าน แข็งแกร่งที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด จุดไปได้โดยง่าย
ค่ะ
แม้ว่า price pattern ของ Set Index แม้ว่า price pattern ของ Set Index ปัจจุบันนั้นเนี่ยยังคงมีความแข็งแกร่งจากการเกิด Daily Weekly และ Monthly Buy Signal อยู่ก็ตามนะครับ
ค่ะ
อืม
มุมมองของเราเนี่ยต่อ Set Index ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือว่าเอ่อ การปรับฐานของ Set Index ในในรอบนี้เนี่ยยังคงมีเป้าหมายเพื่อลงไปปิด Rising Gap สำคัญอีก สอง จุดนะครับ
ค่ะ
โดย Set Index เนี่ยถ้าเกิดเกิดเกิดการปรับฐานลงในรอบนี้เนี่ยแล้วปรับตัวลงมาปิดตลาดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่จุดแปดแปด จุดเนี่ย Price Pattern ของ
อืม
Set Index จะเริ่มดูไม่ดี
ค่ะ
เนื่องจากจะทำให้ Set Index นั้นกลับมาเกิด Daily Sell Signal ครั้งใหม่
ค่ะ
แล้วก็จะทำให้ความแข็งแกร่งในระยะสั้นที่ผ่านมาของ Set Index นั้นหมดไปนะครับ แล้วก็ยังคงถือเป็นสัญญาณเตือนแรก ๆ ด้วยว่า Price Pattern ของ Set Index ที่เคยอยู่ในแนวโน้มหลักที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยมากว่า หนึ่ง ปี
ค่ะ
อาจเกิดการกลับทิศได้ถ้า Set Index เนี่ยปิดตลาดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่จุดแปดแปด จุดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิด Set Index เนี่ยลงไปปิด Rising Gap สำคัญที่เหลืออีก สอง จุดที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย
แปดสิบสอง
แปดสิบสองจุดแปดเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ
จุด และที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสองจุดแปดสอง จุดนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่ว่า Set Index เนี่ยจะเกิดเกิดการกลับทิศทางหรือว่า reversal จากแนวโน้มหลักที่เป็นแนวโน้มขาขึ้น กลับเข้าสู่แนวโน้มหลักที่เป็นแนวโน้มขาลงก็เป็นไปได้ครับ ก็ยังคงต้องระมัดระวังในการลงทุนในรอบนี้อยู่เช่นเดียว
อืม
เช่นเดิมนะครับ
ค่ะแต่ดูจากปัจจัยแวดล้อมแล้วช่วงนี้มีอะไรที่จะเป็นลบถึงขั้นให้ทำให้ร่วงไปอยู่ที่หนึ่งห้าห้าสี่ไหมคะเพราะว่าเอ๊ะช่วงนี้ดูเป็นประกาศผลประกอบการเก็บหุ้นปันผลก็ดูเป็นทิศทางที่ค่อนข้างดี
อืม
คือตอนนี้
นะ
Set Index เนี่ยยังคงพยายามรักษากรอบการแกว่งตัวที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด
ค่ะ
อยู่ได้ครับ ตราบใดที่ยังคงอยู่ในกรอบตรงนี้เนี่ยเราก็ยังบอกว่านักลงทุนยังสามารถเล่นเก็งกำไรระยะสั้นในกรอบตรงนี้ได้
อ๋อ
ประเด็นปัญหาเนี่ยก็คือว่า คือ ข่าวเนี่ยผมไม่ทราบหรอกว่าจะอะไรจะกระทบตลาดแต่ที่สำคัญเนี่ยการกระโดดขึ้นของ
ค่ะ
Set Index เนี่ยมันเหมือนเป็นการทิ้งเครื่องหมาย Price Pattern ของ Set Index เนี่ยที่เกิดการกระโดดขึ้นในช่วงที่ก่อนช่วงช่วงเดือนตุลาคมเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนเป็นการทิ้งเครื่องหมายว่าการขึ้นของ Set Index เนี่ยยังมีความไม่มั่นคง และมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาปิด Rising Gap ที่เปิดไว้ในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมานั่นเอง
ค่ะ
ประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการแกว่งตัวของ Set Index เนี่ย มันทำให้จุด Sell Signal ของ Set Index ไม่ว่าจะ Daily Weekly แล้วก็ Monthly Sell Signal ของ Set Index นั้นเกิดการขยับตัวขึ้น ยกตัวอย่างเช่นอย่างจุด Daily Sell Signal ของ Set Index เนี่ยปัจจุบันนี้ขยับขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่จุดแปดแปด จุด
ค่ะ
ซึ่งจุด Daily Sell Signal เนี่ย ขยับขึ้นมาอยู่ในกรอบการแกว่งตัวของเซ็ตตรงนี้พอดีเลย
อืม
นั่นหมายความว่าถ้า SET Index นี่ขึ้นไปแล้วไม่สามารถเบรก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด จุดไปได้ แล้วเกิดการปรับตัวลงมาลงมาทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จุดอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าปิดตลาดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่จุดแปดแปด จุดนั้นเนี่ย price pattern ของ SET Index เนี่ยจะกลับมาเกิด Daily Sell Signal ครั้งใหม่ซึ่งความแข็งแกร่งในระยะสั้นของ SET Index ที่เคยมีมาไม่ว่าจะปรับตัวลงเยอะแค่ไหนก็สามารถ rebound กลับขึ้นไปได้ตรงนี้เนี่ยเมื่อ SET Index กลับมาเกิด Sell Signal เนี่ยมันจะเริ่มโสสอบอาการไม่ค่อยดีแล้วในส่วนของ
อืม
ของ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 ภาพภาพระยะสั้นนะครับแล้วก็อย่างอย่างที่บอกว่าถ้า
ค่ะ
rising gap เนี่ยมันมีที่ หนึ่งสี่หนึ่งสองจุดแปดสอง จุดเนี่ยในขณะที่จุด monthly sell signal ของ SET Index เนี่ยปัจจุบันเนี่ยขยับขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จุดเนี่ยนั่นหมายความว่าถ้า SET Index เนี่ยลงมาปิด rising gap ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง จุดจริงๆเนี่ย มันจะทำให้ price pattern ของ SET Index เนี่ย เกิด reversal คือคือเกิดการกลับทิศ
ค่ะ
จากการเกิดทั้ง daily weekly แบบ monthly ที่เคยเป็น buy signal มาก่อน
อืมเป็นเซลล์
อาจจะกลับมาเกิดเป็น sell signal ตรงนี้
อืม
ค่ะ
ต้องระวังนะครับก็เพียงแต่ว่า
อืม
ในกรอบตรงนี้เล่นสั้นไปเซ็ตกลับมาเกิด daily sell signal ด้วยการปิดตลาดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่จุดแปดแปด จุดต้องเริ่มระวัง
ค่ะ
ค่ะ
อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องเริ่มระวังที่เราเคยเตือนไปเรียบร้อยแล้วว่าคือ SET Index ที่เกิด rising gap ที่ผ่านมามีหุ้นหลายๆตัวเนี่ยก็เปิดกระโดดเช่นเดียวกันกับ SET Index เพราะเป็น pattern เดียวกับตลาด
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้หุ้นพวกนี้ ต้องระวัง
อืม
เพราะว่าเมื่อกลับมาเกิดสัญญาณขายอีกครั้งหนึ่งในหุ้นเหล่านั้นเนี่ยโอกาสที่จะลงมาปิด rising gap ก็มี
เป็นหุ้นตัวใหญ่ๆด้วยไหมคะ
ส่วนหุ้นที่รอบนี้ ที่ที่ที่แนะนำเนี่ย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ยังคงเป็นหุ้นเหมือนเดิมนะครับก็คือเป็นหุ้นเอ่อ
ค่ะ
ที่เกิดการปรับตัวลงที่ผ่านมาแล้วก็เกิดการ rebound จนเกิดสัญญาณซื้อที่สำคัญคือการ rebound และเกิดสัญญาณซื้อของหุ้นนั้นๆเนี่ยไม่เกิดการเปิด rising gap
อืม
มีการเปิด falling gap ด้วยยิ่งดีหุ้นพวกนี้เนี่ยต้องไปลองดูนะครับเพราะว่าการเปิดรอบนี้เนี่ยของ SET Index เนี่ย เริ่มเริ่มเริ่มมีโอกาส ยิ่งนานวันไปพูดง่ายๆว่ายิ่งผ่านวันผ่านสัปดาห์ไปเนี่ยโอกาสของ SET Index เนี่ยที่จะขึ้นเนี่ย
ยิ่งน้อย
มันจะน้อยกว่าลง
โอ้ แล้วลงไปไกลด้วยจากที่ให้ฐานมานะคะ
อืมค่ะเอ่อคุณคุณกฤษขออนุญาตสั้นๆทีหนึ่งก็คือว่าถ้าหลุดหนึ่งสี่แปดสามนั่นมันมันนั่นคือสัญญาณที่ว่าเอ่อเซ็ตนั้นเกิดสัญญาณกลับทิศใช่ไหมคะหนึ่งสี่แปดสามใช่ไหมคะ
ใช่เอางี้อย่างนี้นะฮะก็คือ
ค่ะ
SET Index เนี่ยต้องบอกว่า ปัจจุบันเนี่ยยังคงอยู่ในแนวโน้มขา
แนวโน้มขาขึ้นอยู่โอเคแต่
ค่ะ
เพราะว่า
ระมัดระวัง
เพราะว่า daily weekly monthly เป็น buy signal
ขยับขึ้นค่ะ
แต่ว่าการแกว่งตัวเนี่ย การแกว่งตัวของเซ็ตที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้จุด daily weekly monthly sell signal เกิดการขยับตัวขึ้น
ค่ะ
ความหมายก็คือถ้า SET Index ยังมีความแข็งแรงต่อไปเนี่ยก็จะต้องทำ higher high ไปเรื่อยๆ
อ่า
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย SET Index เนี่ย ติดที่แนวต้านที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด จุด
ค่ะ
เบรก หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด จุดไปไม่ได้ ก็แกว่งอยู่ตัวอยู่ตรงนี้ มันเลยทำให้จุดจุด
ค่ะ
sell signal เนี่ยเหมือนกับเป็น trailing stop loss เนี่ย
ค่ะ
มันเกิดการขยับขึ้นมา ปัจจุบันเนี่ย daily อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เอ่อ
ห้าสิบสี่
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่จุดแปดแปด
ค่ะ
จุด
ค่ะ
จุด weekly เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน จุด weekly sell signal เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าจุดเก้าแปด จุด และจุด monthly sell signal อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่ง โทษนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสามจุดสองหนึ่ง จุด นั่นหมายความว่า major trend ของ Set Index เนี่ยเราดูจาก monthly เป็นหลัก
ค่ะ
monthly buy signal เนี่ยแปลว่า major trend เนี่ยยังเป็นแนวโน้มขาขึ้น
อืม
ค่ะ
แต่ว่าอย่าลืมว่า monthly เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน monthly sell signal อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสามจุดสองหนึ่ง จุด ในขณะที่ rising gap เนี่ยเปิดไว้ข้างล่างสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสองจุดแปดสอง จุด
อืม
เราก็ assumption ว่าถ้า set index เนี่ยเขาบอกว่า gaps are there to be closed เนี่ยถ้า set index เนี่ยเปิด rising gap ตรงนี้แล้วลงไปปิดเนี่ยนั่นหมายถึงว่าไม่เพียงแต่ set index เนี่ยจะกลับมาเกิดแค่ daily sell signal ปิดตลาดในรายสัปดาห์ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าจุดเก้าแปด จุด ก็จะกลับมาเกิด weekly sell signal และถ้าปิดลงมาต่ำกว่าในราย
อืม
ค่ะ
เดือนเนี่ยต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสามจุดสองหนึ่ง
ค่ะ
จุด ก็จะกลับมาเกิด monthly sell signal เพราะ
จะเป็น monthly อืม
set index นั้นยังคงมี rising gap เปิดไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสองจุดแปดสอง จุดนั่นเอง
สองจุด
ค่ะ
ตรงนี้
เลย
เราไม่ต้องคงไม่ต้องรอให้
ค่ะ
ให้
ถึงตรงนั้นนะ
ถึงขั้นตรงนั้น
monthly หรอกฮะ
ค่ะ
ผมว่า confirm แค่ว่ากลับมาเกิด daily sell signal เนี่ย
ค่ะ
อ่าฮะ
ปิดตลาดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่จุดแปดแปด จุดเนี่ยก็ต้องเริ่มระวังแล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าในกรอบตรงนี้ยังมีความพยายามที่จะให้
ได้ค่ะ
SET Index เนี่ยรักษาการแกว่งตัวในกรอบตรงนี้โดยยังไม่เกิด sell signal ในรายวัน
ค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่ามันงวดเข้ามาแล้วครับ
โอเคยิ่งนานวันยิ่งไม่ดีนะคะ
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
คุณกฤษค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่าเป็นคำเตือนในการระมัดระวังเรื่องหุ้นนะคะ
อ่ะก็ยัง ค่ะ คือยังอยู่ในกรอบที่ยังสามารถที่จะลงทุนได้ แต่ว่าก็ระมัดระวังนะคะ
ค่ะ
คือกรอบที่เซ็ตยังเคลื่อนไหวอยู่ได้ประคองอย่างแข็งแกร่งพอสมควรก็คือ หนึ่งห้าห้าสี่ ถึง หนึ่งห้าเก้าแปด
ค่ะ
ประมาณนี้นะคะก็เลือกตัวหุ้นดู
ก็อาจจะเป็นซื้อขายระยะสั้นเนาะพอถึงขึ้นก็ขึ้นไปชนก็ขายออกนะคะ
ค่ะ